ก็ ถามว่าผมรู้สึกยังไงผมก็รู้สึกใจหายอยู่เพราะว่าคือจู่ๆก็แบบมาโพสต์หน้าเฟซตัวเองแบบว่าไปอยู่วงโน้นวงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่า ผมตัดสินใจคนอื่นได้ไหมไม่ได้ครับเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาแต่ถามว่าเขาไปแล้วเขาได้ดีก็ยินดีด้วยครับก็เหมือนพ่อถ้าพี่ๆไปแล้ว ถ้าไปไม่รอดก็กลับมาหาพ่อได้นะลูกอะไรประมาณเนี้ยครับ อย่างพี่แต้วอะไรเงี้ยออกไปผมก็ดีใจกับพี่แต้วที่เขามีอีกก้าวหนึ่งที่เขาอยากประสบความสำเร็จในการที่แบบไปตั้งวงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยก็ดีใจกับทุกคนครับที่ ไปแล้วได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆบางคนมีโอกาสได้คุยกับต้าวหยองบ้างไหมคะแบบพี่แต้วเอยหรือแบบพี่
เออ
แพทหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไม่รู้เลย
อืม
ผมมารู้อีกทีก็คือ พี่เขาโพสต์เอง
คือเห็นตามโซเชียลเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ใจหาย
อย่างพี่หน่อยอะไรเงี้ยผมก็ไม่คิดว่าพี่หน่อยที่อยู่มานาน แล้วอยู่ๆก็ออกไปอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็ตกใจอยู่
อย่างการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่มันเกิดจากเหตุผลอะไรคะของพวกพี่ๆเขา
อันนี้
ที่พอ
ผมอันนี้
เราพอทราบ
อะไรพูดในมุมของพี่หยองก็ได้
อันนี้ผมไม่รู้นะครับอาจจะว่าในมุมของผมอะไรเงี้ยถามว่า เรื่องเงินมีส่วนไหมก็มีครับบางคนก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตด้วยเงินอยู่แล้วครับเราไปไหนอะไรเงี้ยเราต้องจ่ายด้วยเงินอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอ ผมไม่รู้ว่า ออกไปเพราะสาเหตุอะไรแต่น่าจะ เรื่องใช้จ่ายมากกว่าครับ
มีการพูดคุยกับพ่อเอะหรืออะไรบ้างไหม เรื่องนี้ ของพวกพี่ๆปัญหา
หมายถึงผมพูดกับพ่อ
อ่า
อะไรเงี้ย
ที่เกิด
ผม พูด
เออเราก็คือแบบคุยปกติเลย
มีพ่อแบบมาปรึกษาเราไหมว่า
ไม่ครับ
ออกไป
ไม่ครับส่วนมากพ่อก็จะคุยกับผู้ใหญ่ อยู่ในวงอะไรผมเป็นเด็กผมไม่กล้าอยู่แล้ว
แต่พ่อก็ไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะที่แบบว่าเออ สมาชิกในวงออกไปอย่างนี้
พ่อก็ทำใจไว้แล้วครับอะไรเงี้ยพ่อไม่รู้หรอกว่าปีต่อไปใครจะออกอะไรเงี้ยซึ่งพ่อก็ทำใจไว้แล้วอะไรเงี้ยครับพ่อก็เสียดายไหมเสียดายครับแต่พ่อก็จะบอกว่า คนเก่าออกไปเดี๋ยวคนใหม่ก็เข้ามาอะไรเงี้ยครับ
แต่ทางระเบียบก็ยังมีตัวแม่เหล็กอยู่ยองหยองพี่ท็อปอะไรอย่าง
ตัวแม่เลย
<laughs>
เงี้ย มองยังไงบ้างครับว่าแบบก็ยังมีตัวที่แบบเรียกแฟนๆเรียกแม่ๆอยู่
ตัวที่
ก็จะพยายามครับจะพยายามให้ทุกคนที่แบบไม่เคยดูหมอลำหรือว่าไปงานไหนที่มีสื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามจะแบบว่าใครที่ฟังหมอลำไม่เป็นหรือว่าใครที่อยากลองไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็อยากให้มาอยากให้ติดตามเพจระเบียบวาทะศิลป์ไว้เพื่อคิวงานอยู่ใกล้ๆหรือคนที่อยากไปเปิดโลกอะไรอย่างเงี้ยก็ เชิญทุกคนครับ
หลังจากนี้ทางวงจะมีแบบการออดิชั่นศิลปินเข้าวงหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ตอนนี้น่าจะยังไม่มีครับแต่ สมัครมาหลังบ้านหรือว่ามาหาพ่อโดยตรงก็มีเยอะครับ
อืม